บาสกิดคุณบัวชบาเป็นเป็นคนตามตามคุณบัวคุณบัวนี่ก็สวยใช้ภาษากายคุณบัวนี่ก็สวยแต่คุณบัวคุณบัวบอกนั่นก็สวยต่างคนต่างมองต่างคนต่างชี้ช่วยช่วยอารมณ์มาด้วยกันเป็นคนสนิทกันเออคิวพร้อม action อ่าไป
ปัญญาไปไหนอ่ะ
อ่าประมาณนี้นะลูกคิวพร้อม action เดินถึงตลาดเดินตามกันมาเดินอ่าปัญญาพูดก่อนถึงตลาดแล้ว
ถึงตลาดแล้ว
บอกพูดกับใครพูดกับใครคุณเอกถึงตลาดแล้วครับ
เมย์ถึงตลาดแล้วครับ ข้าจะไปล่า
อ่าจับไหล่ครับข้าจะไปล่าสัตว์
ข้าจะ
เออมือลายกล้องอยู่ตรงนี้โบกี้เออลายกล้องอยู่ตรงครูเนี่ยให้ดูว่ามือเนี้ยมาบังก็บังดิข้าจะไปล่าสัตว์พูด
ข้าจะไปล่าสัตว์ จะดีเหรอคะ ก็ต้องแล้วไง
ตามมาปุ๊บเห็นเอ๊ะนั่นใครอ่ะไม่เอาดูของดูดูเอ๊ะนั่นใคร อ่ะจำได้นั่นคุณบัวคุณชบานี่ครับ
นั่นคุณบัวคุณสบายนี่ครับ จะไปได้หรอใครหรอ
ชบาเห็นคนแวบๆชบาเอ๊ะนั่นใครอ่ะชบาเอ๊ะนั่นใครอ่ะ เดินออกไปเลยเดินไปเลยเอ๊ะนั่นใครอ่ะ หันมา ใครฉันไม่เห็นใครเลย เออแล้วยืนเอามือเอามืออ่าไขว้หลังทำไมอะลูกมาตลาดนี่สบายๆชิวๆมันไม่ใช่เอามือไขว้หลังเข้าใจไหมลูกอ่ะไปถอยหลังไปอยู่ตรงเส้นโน้น ลายลายอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางตรงกลางอ่าจังหวะเธอไปเอพี่เธอไปเธอไปอีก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 เธอไปด้วยกันเธอไปเธอไป เธอไปเออโอเคพร้อม